พระตัณหังกร พระอดีตพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้น ตีนเป็ด วันนี้สิริบังอรจะพาทุกท่านไปรู้จักพระตัณหังกรพระอดีตพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ใต้ต้นตีนเป็ด ภาพ พระตัณหังกรพุทธเจ้า เมื่อล่วงถึงช่วงนับถอยหลังสู่ศักราชใหม่ ลมหนาวหอบพัดเอากลิ่นหอม ฉุน ที่หลายคนคุ้นเคยและจำนวนหนึ่งรู้สึกแขยงเข้าไส้อย่างกลิ่นดอกพญาสัตบรรณหรือ ตีนเป็ด ให้ตลบอบอวลไปทั่วและกลิ่นรุนแรงนี้ดูจะเป็นข้อพิพาทประจำปลายปีระหว่างคนกับต้นไม้ไปเสียแล้ว ภาพ ดอกตีนเป็ด แต่รู้หรือไม่ว่าต้นไม้เจ้าปัญหาข้างต้นมีบทบาทโดดเด่นอยู่ในคัมภีร์พุทธศาสนา ระดับเดียวกับ ต้นโพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพราะพญาสัตบรรณคือต้นไม้ที่พระอดีตพุทธเจ้าประทับตอนตรัสรู้เช่นกัน คัมภีร์บาลีพุทธวงศ์อธิบายถึง พระอดีตพุทธเจ้า ว่าเป็นพระพุทธเจ้าก่อนพระสากยโคดมพุทธเจ้า พระสิทธัตถะ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันประกอบด้วยพระพุทธ 27 องค์ พระโคดมลำดับ 28 ภาพ จิตรกรรมสีฝุ่นภาพพระโพธิสัตว์ประทับริมฝั่งแม่น้ำ ลอยถาดไปยังวิมานของนาคนามว่าพญาการ ซึ่งขดตัวอยู่ในปราสาทและเบื้องหน้ามีพานรองรับถาดของพระอดีตพุทธเจ้า ศิลปะรัตนโกสินทร์จิตรกรรมบนพระที่นั่งพุทไธสวรรย์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ในชินกาลมาลีปกรณ์ที่พระรัตนปัญญาเถระรจนาเป็นภาษาบาลี และร้อยตำรวจโทแสงมนวิทูลแปลเป็นภาษาไทยเป็นตำราเล่มสำคัญที่เล่าถึงพระอดีตพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ระบุว่าในสารมัณฑกัปมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติสี่พระองค์ได้แก่พระตัณหังกร พระเมธังกร พระสรณังกร และพระทีปังกร สำหรับพระตัณหังกรพุทธเจ้าพระอดีตพุทธเจ้าลำดับแรกได้รับการพรรณนาการตรัสรู้ของพระองค์ไว้ ดังนี้ ในพระพุทธสี่พระองค์นั้นพระโพธิสัตว์ตัณหังกรบำเพ็ญบารมี16อสงไขยแสนกัปมาแล้วทรงเกิดเป็นพระราชโอรสของพระนางสุนันทา อัครมเหสีของพระเจ้าอานันทะในนครปุปผาวดีครองฆราวาสอยู่10,000 ปีเสด็จออกมหาภิเนษกรม ทรงกระทำความเพียรอยู่7 วันได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธที่โคนต้นพญาสัตบรรณต้นตีนเป็ดขาว ดำรงพระชนอยู่100,000 ปีจึงปรินิพพาน กล่าวคือพระตัณหังกรพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นตีนเป็ดนั่นเอง ภาพวาดในศิลปะพม่าพระตัณหังกรพุทธเจ้าตรัสรู้ที่โคนต้นพญาสัตบรรณหรือตีนเป็ด แล้วพระอดีตพุทธเจ้าองค์อื่นๆตรัสรู้ใต้ต้นอะไรบ้าง ชินกาลมาลีปกรณ์ระบุพฤกษชาติที่พระอดีตพุทธเจ้าเสด็จประทับก่อนตรัสรู้แตกต่างกันไปในแต่ละพระองค์ เช่น พระเมธังกรตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่โคนต้น กิงสุกะ หรือต้นทองกวาว พระสรณังกรตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่โคนต้น ปาตอลี หรือต้นแคฝอย พระทีปังกรตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่โคนต้น ปิบอผลิ หรือต้นเลียบ และพระโกยอธัญญะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่โคนต้น สาลกัลยาณี หรือต้นขานาง ไม่พบหลักฐานชี้ชัดว่าเหตุใดคัมภีร์พุทธศาสนาจึงให้ความสำคัญกับต้นพญาสัตบรรณ ถึงขั้นให้เป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระอดีตพุทธเจ้าลำดับที่หนึ่งอย่างพระตัณหังกรมีเพียงร่องรอยความเชื่อในอินเดียที่นิยามว่า ต้นไม้นี้คือสัญลักษณ์การตื่นรู้ เพราะกลิ่นฉุนของมันทำให้มนุษย์เกิดสมาธิจดจ่อ และเกิดสภาวะตระหนักรู้ ถึงอย่างนั้นสำหรับคนแพ้กลิ่นดอกตีนเป็ดคงไม่ใช่แค่ ตระหนัก อย่างเดียวแต่จะพา ตระหนก เอาด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสิริมังออนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ